สวัสดีครับผมคือกายแคสเกม
So if you don't know by now, then you should probably get familiar.
เอาละครับเราไปอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Error 54 นะครับผม ก็ไม่เข็ดกับ 53 งั้นเรามาต่อกันที่ 54 เลยนะฮะ ก็อย่างเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ผมจะทำการ สุ่มคอมเมนต์ จากพวกแม่ง super hater super คนเกลียดผมแห่งชาตินะฮะผมเมื่อประมาณปี 2 ปีก่อนนะฮะก็จะเอาขึ้นมาดูว่ามันพูดอะไรถึงผมมั่งแล้วเราจะมารอดูกันนะฮะว่าสิ่งที่มันพูดกับสิ่งที่เป็นตอนนี้มันเป็นยังไงเรามาอ่านกันเลยดีกว่า มาจากโซกาเกมซีนะครับผม ชอบแอสแท็กนะฮะชอบเสือกด่ากูเลยจริงๆเพื่อนกูก็ไม่ชอบมันนะแม่งปัญญาอ่อนก็มีการบอกให้ดึงความสามารถตัวเองออกมาแล้วกูมาดูช่องมันแม่งปัญญาอ่อนว่ะไหนวะความสามารถของมึงอ๋อพูดคำหยาบทั้งคลิปที่นี่คือความสามารถของมึงสินะทำแบบนี้อันนี้เติมนะทำแบบนี้อย่าฝันเลยว่าจะได้เงินจาก YouTube กด YouTube ก็มีบอกอยู่นี่ไปอ่านบ้างนะเจ้าของช่อง
You can't score this game, right?
ทำตังไม่ได้ทำตังไม่ได้ทำตังไม่ได้ นั่นแหละทำตังไม่ได้ก็ทำตังไม่ได้แล้วกันนะโอเคงั้นเรามาเริ่มเลยดีกว่ากับ Error 54นะฮะอุ้ยมีเสียงคอมา A4 4 4 เกมส์นะฮะ อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ นี่มันยังเซตบรรยากาศไม่จบเหรอ ว่าแต่ เริ่มแล้วเหรอ เป็นโถงห้องอ่ะ อุ้ย จากเกม Error 53นี่มันคนละเจ้าที่ผลิตเกมก็จริงนะ อุ้ยนี่ก็มีไฟฉายนี่หว่า กด G กด F อ๋อนี่ไงนี่ได้ละ อุ้ย อ่ะ เปิดแล้วต้องปิดนะผมมันเป็นมารยาท แต่เหมือนว่าเราอยู่ใน บ้านหลังหนึ่งนะฮะ คนที่ผลิตเกม Error 54นี่คนละคนกับ53นะฮะ อุ๊ยเสียงดังอ่ะ ที่เปิดได้ไหม ไม่มีอะไรนะในนี้ โอเค อุ้ยมีทางซ้ายขวา ขวาไปไม่ได้งั้นก็ไปซ้าย โอเคฮะ เป็นทางไปนะ แล้วเรื่องมันเกี่ยวกับอะไรอ่ะ มันไม่มีบอก เอ๊ะ เอ๊ะ เอ้า เอาแล้วไงมึง reference re zero กลับมาเริ่มต้นใหม่ใช่ไหม น่านมึง เอ้า ก็ไม่เชิงเริ่มใหม่นะเพราะว่าครั้งนี้มัน เหมือนมันของมันย้ายที่ของมันเองนะฮะ โอ้ยที่นี่มึงก็ดังจังเลย ดีนะกูไอ้นี่ไว้แบบว่าทำให้เสียงมันลงไว้นะฮะ เฮ้ยมึงจะมาเป็น PT Silent Hill ไม่ได้นะเฮ้ย ผมเริ่มกลัวเนี่ย ไม่ได้กลัวเกมอย่างนี้มานานแล้วอุ้ย อุ้ย เมื่อกี้เสียงหายใจคนเล่น ไปตัวก่อน พอดีว่าเป็นคนมีมารยาท นี่เปิดไม่ได้ เจ๊เอ๋ ไม่ชอบอ่ะผมไม่ชอบอะไรที่แบบมันวนลูปอ่ะ โอ้ my god ตรงนี้ก็ ยังไม่มีอะไรเช่นเดิมนะ ตรงนี้ไปได้ไหม โอ้โหมาเปิดได้ไหม แม่งเอ้ย โอ้ my god เปิดไม่ได้อีก เยี่ยมในห้องนี้มีอะไรฮะ ห้องนี้ มีตะกรวยหัวเคียงนะ แต่ว่าเราเก็บไว้ข้างในก่อนดีกว่า โอเคเราพุทมันไว้ใน inventory นะฮะ อุ้ยเฮีย อะไรอะ ไม่เอาน่า นี่เป็น ถ้าสรุปง่ายๆก็คือตรงนี้ เกี่ยวกับประเทศของเรานี่แหละเหมือนว่ามันจะเป็นโลกปกติแต่ว่า มีเหตุการณ์ทางไซเบอร์ แต่ว่าเขาเรียกเหตุการณ์นี้ว่า Error 54 นะฮะ แล้ว What this mean man มันต้องมี กุญจวยหัวแคร์ ไม่มีจวยเลยนะ โอเคไม่น่ามีอะไรละ โอ้เชิดไม่มี ไอ้เปิดได้ ไม่ต้องใช้คีย์ต้องสำรวจอันนั้นอะ เออเว้ย อีกรูปหนึ่ง เฮ้ยอย่าหายใจสิเฮ้ย แม่ อย่าให้ผมต้องพูดคำหยาบนะเดี๋ยวผมต้องพูดคำหยาบนะเดี๋ยวผมทำรายได้จากช่องไม่ได้ YouTube แบนผม เฮ้ย โอ้ย มึง คนเราก็ต้องกินต้องนอน แต่ก็ไม่อยากตกใจ ทำไม you act jump scare มาแบบนี้ แม่เอ้ยแม่ย้อยแม่ย้อย ล็อก ไอ้เชี่ยแม่งอยู่ๆไฟก็ดับ แต่ดีนะจอไม่ดับ ก็จะไม่จับอะไรนะ ก็คิดเอาเองนะฮะ รออีกแล้วกู ไอ้เชี่ยตอนเรา ไอ้เชี่ยมันเป็น PT Silent Hill เลยอ่ะ เฮ้ยผมไม่ได้เล่น PT Silent Hill นะ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะได้ยินเสียงปะ โอ้โห ก่อนไปเดี๋ยวไปดูทางล่าสุดก่อน โอเคล็อกโอเคเปิดไม่ได้ มีทางเดียว มีทางเดียวไปได้ โอเคปิดประตูให้ฮะ อุ้ย เฮ้ยมันล็อกเหรอ ต้องฟัก เอาแล้วกู อยู่ไหนก็ไม่รู้ ดีนะตัวเองมีเท้าเหมือนเห็นเท้าตัวเอง นี่แหละแค่จุน กุญแจ กด G เก็บ อุ้ย อุ้ย ใครครับ ใครครับ อุ้ยไม่ล็อกให้ด้วย ไม่ต้องใจดีเปิดให้เขาก็ได้นะ ไอชิ้นแม่งเปิดให้เองเลยว่ะ วิทยุ ไม่เปิดนะฮะ เฮ้ยเปิดล็อกได้ ไอ้เหี้ยไม่อยากไปต่อเลยอ่ะโอ้ my god โอ้ my god ห้องล็อก อ่ะฮะ คราวนี้จะมาจะคุยกันแล้วกันวะ เอาจะมาละ เอาจะ ไม่เอาน่ะ ไอ้ที่ผมเกลียดผีแบบเนี้ย เฮ้ยกูไปเจอ error ให้อ้าวเฮ้ยเปิดไงแกกูไปเล่น error ให้หยุดน่าจะหยุดที่ error 53นะจริงๆที่กูไม่ควรเดินมาเล่นต่อเลย ไม่มีอะไร ไม่มี อ่ะก็ไม่มีอยู่ดี โอเคเอาละอ่าน อันนี้สรุปก็คือ ไอ error 53ไอ error 54เนี่ย ใน YouTube มันมีช่องที่ดังอ่ะแบบช่องที่ดังมากช่องหนึ่ง มีวิธีแก้ ไอตัวที่เป็น error 53โดยชื่อของวิดีโอนั้นอ่ะมันชื่อว่าวิธีซ่อม #54 system error นะครับผม แต่ว่ารู้สึกว่า ไอคนที่ทำเนี่ย โดนลักพาตัวไปนะฮะแล้วก็โดนจับลบคลิป คือจะบอก โอเค ดูว่าออกไม่ได้ เอาละไม่ว่ามันจะเป็นใครนะฮะ ถ้ากูเกม error กูเลิกเล่นนะบอกเลย เฮีย เกมนี้คือขออะจริง มันน่ากลัว ไอ้ที่ออกไปจะมีที่อะไรวะ อ้าว อะไรวะ มันไม่มีทางให้ไปต่ออ่ะ What the hell man อ่ะห้องนี้เปิดได้ อ่ะเปิดแล้วมีมารยาทปิดให้ด้วย โอเค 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 กำเก๊ กำเก๊กำเก๊ อ้าว อ่ะปิด อับบาคาราบะ เออ เอ้า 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 อุ้ย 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 อะไรอ่ะ ทำไมอยู่กันไปทางตรงอ่ะ ไม่เอานะลูก เอ้า นี่กูกลับมาลูกเดิมเหรอ ไอ้เหี้ยมันเหมือนจะแบบเหมือนมีอะไรจะโผล่มาแต่มันไม่ยอมโผล่มา แหม ถ้ามึงโผล่มานี่กูจะรู้สึกดีมากขึ้นจากสัก 30-40% อะจริง ผมเป็นคนไม่ค่อยชอบแนวแบบ เนี้ยแนวแบบเปลี่ยนฉากแบบมันผีไม่โผล่ตัวตนอะ ไอเชี่ยมึงมาถูกจุดอีกมึง ทำไม อะ Yeah L どこかしら何してるのนั่นหนี นั่นนี่นั่นหนี ก็ไม่มี นั่นหนี ก็ไม่มีนี่หว่า อุ้ย this is ทางไปต่อ เอ๊ะโอ้โห ไม่ต้องต้อนรับกันดีก็ได้ ไม่มีไฟอะดีแล้วนะ โอ้จี โอ้ jeez โอ้โอ้โอ้ shit แม่กูทักว่าอย่าต้อนรับกูดีมึงก็ พังไฟเล่นเลยนะ โอ้โห สวัสดีอีกขอบคุณครับ อ้าว ปิดไม่ได้ อันนี้ไปต่อได้ อะไรกะมึงจะไม้จะมวยจะอวยอะไรกะก็เข้ามานะ จริงๆผมกะจะไม่เล่นเกมนี้เกิน10 นาทีนะเว้ยเพราะว่า ผมรู้ว่าคนดูอย่างพวกคุณน่ะ ไม่กล้าดูกับผมใช่ไหม เฮ้ยนะ โอ้ my god ไอ้เหี้ยดีนะว่าไม่มีคนข้างบ้านเขาเดินมาด่ากูเลยนะไอ้เหี้ย อ่ะเปิดไม่ได้ กดไม่ได้ กดไม่ได้เยี่ยม โอเค โอเคแค่ของตก อย่าไปคิดมาก ทำตัวตามสบายกาย กดไปเรื่อยๆเดี๋ยวอีเวนต์มันก็อัปเดตแต่ไม่เอาของล้มอีกแล้วนะกูกลัวไอ้เหี้ย นี่อะไรเก้าอี้เหรอ เก้าอี้มันมาล่วงได้ไงวะ มีอะไรไหมไม่มี แล้วนายอะมีอะไรไหม ไม่มี วิทยุข้างนอกนะ โอเค โอเคตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มี รู้สึกว่ามันต้องมีคีย์อะดิใช่ไหม มีคงมีคีย์ มีเกี้ยว อ้าว อ้าว อีดอก อีดอก อีเวนต์เปลี่ยน What the fuck หายใจที Are you fucking คือ ตะกี้นี้แปลว่าตะกี้อ่านว่า look behind you นะฮะ look แปลว่ามอง behind แปลว่าหลัง you แปลว่าคุณ อาจารย์มาละ โอ้ อ๋อ โอ้ย Oh Jesus man, why do you son of a bitch? Okay. Wanna play? What about hide and seek? You are hiding. โอเคอย่าเป็นเหมือน พวกที่แบบว่าอยู่หนังผีแล้วก็ตายโง่ๆ นั่นถ้ากูเป็นพระเอกหนังผีกูตายแล้วเนี่ย จริงตายห่าแน่ๆ รู้สึกว่ามันน่าจะมีที่ให้แอบสิ ถ้าจะไม่ผิดนะ อ๋อมันให้เราวิ่ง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  ให้เราวิ่งมันให้เราวิ่งมันให้เราวิ่งมันให้เราวิ่ง เออ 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 เออกูพ้นแล้วเหรอ ใครได้ว่าบอกกูทีว่ากูพ้นแล้ว แมน แมน แมนน่ะ ใครก็ได้บอกกูทีกูพ้นแล้ว ใครก็ได้บอกกูทีว่ากูรอดแล้ว อย่าหายใจสิ ไอสัตว์เขาวงกต จะไว้นะฮะเวลาเล่นเกมเขาวงกต ทางไหนตันก็ช่างแม่ง อ่ะ ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย จะอ่าน Cyber Crimes เหมือนว่าเป็น ข่าวของไอ้นี่ประจำปกตินะผมเป็นพวก คือมันเป็นข่าวอาชญากรรมทางไซเบอร์ สรุปก็คือไอไวรัส54เนี่ย มันแพร่ขยายทำให้ไฟฟ้าเกือบหลายๆที่นั้นนะดับไป แล้วมันมีเหมือนว่าโดนคือเอาง่ายคือมันเสียหายเป็นล้านล้านดอลลาร์นะครับผม โอเคแล้วไงต่อ โอเค we have another way to ไปนะฮะ เลยทางลง แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลยพับ เอา This is another day another dollar ไม่ได้เฮีย แต่ถ้ากูยังหลงทางอีก10 นาทีนี่ไม่เล่นแล้วนะเฮ้ย แหน่นะ โอ้ยเหี่ยวเหยียดแม่ นี่ถอดทำกูกลัว อีดอก ฮัลโหล
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูอัดคลิปอยู่ตกใจหมดเลยสัตว์ไอ้เหี้ยแม่งกำลัง
อ้าว
เดิน
เจ้าไม่บอกข้า
โอเคฮะ ไปกินที่เบลโทรมา ไม่ตัดออกด้วยเหี้ย <laughs> หมายถึงไม่เอาคือตัดช่วงคุยออกนะบทสนทนาบางอันมันก็ไม่อยากให้ใครได้ยินนะเป็นความเป็น ส่วนตัว เฮ้ย โอ้อยู่ๆก็จะทางออก ปิดเลย แม่อีลูปเดิมด้วย อุ้ยอะไรอะ ไอ54ไวรัสนะครับผมเป็นไวรัสที่มีความแบบว่ามีความร้ายแรงมากทำต่อส่งผลทำให้เศรษฐกิจโลกนั้นน่ะ ชะลอตัวไปประมาณ2 ปีหรือมีความเสียหายไปมากกว่า ล้านอ่ะคือทำให้ผู้คนเป็นล้านอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรแบบว่าหลายๆบริษัทหลายๆเจ้าก็ล้มละลายนะฮะเพราะว่า damage ตัวไวรัสเพราะทุกหมดอ่ะ ทั้งอินเทอร์เน็ตทั้งอะไรอ่ะเป็นเพราะไวรัส54อันเดียวเลยนะฮะ โอเค ล็อก ก็เหมือนเดิมนะฮะ ล็อกเมื่อไหร่ก็ อุ้ย พิมพ์ดิสเพจ ไม่ได้ กุญแจ G นี่ อะไรก็ไม่รู้กูหนีก่อน กูมี fucking the fucking warp อุ้ย กูไม่ใช่ พระเอกหนังมาตาย ว้าวเฮีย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  Fuck you Shut up a bit. ทำไมมือกูถึงสั่น?